โอ้ปะลาลาลายาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเยอิวตูเดบอม
โอ้อืมโอ้ใช่ อ๋อใช่อ๋อ คือฉันไม่ใช่นกแถวนี้
ให้นี่ก็นั่นนักท่องเที่ยว
ไม่มั้งหน้าดูไม่แปลกเท่าไหร่
อ๋อจริงเหรอไม่ไม่แปลกเหรอ
เพียงแต่นายมีขี้นกติดหน้านะ
โอ้โอ้ไม่ใช่เออนี่ครีมกันแดด เอส พี เอฟ สามพันน่ะ
มาเที่ยวงานคานิวาลใช่ป่ะ
อ่าที่จริงฉันมาที่นี่เพื่อเจอสาว
สาวงั้นเหรองั้นฟังป๋าชี้แนะนายต้องเป็นฝ่ายรุกสาวบราซิลชอบผู้ชายที่มีความมั่นใจ
ได้เลย
ใช่นายต้องเตะมาเท่ยืนแอนอกตั้งหลังตรง โยกย้ายสายหาง หลีตาคมเหมือนเหยี่ยวซ่าล่ารัก
แต่เราจะต้องช่วยนายออกมาก่อน
อะไรนะ
ใช่ฉันจะเปิดกรงนี่ให้เหมือนเปิดกระป๋องน้ำอัดลมเลย
ไม่เดี๋ยวก่อนโอ้ไม่ไม่ไม่ต้องไม่เป็นไรโอ้
นั่นเปิดดังป๊อกแล้วเหรอ
กรงเนี่ยง้างยากชะมัด
ไม่ไม่ไม่เป็นไรฉันสบายดีอยู่กรงก็ดีรักกรงมาก
งั้นอยู่ยาวไปเลย
อย่าลืมมากนะเหยี่ยวล่ารักอ้าว
เบียงวินโด
ได้ฮะเบียงเออเออใช่ใช่สวัสดีเหมือนกันน่ะ